สวัสดีค่ะ ยายรัตมาอีกแล้ว เบิ่งก้อนหินพี่น้อง งามแต่แต่นี่ งามงามพี่น้องงาม งามแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย สวยค่ะ อยู่ภูเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบาดคำ ขอถ่ายรูปนะคะ ขอถ่ายรูปขอถ่ายวิดีโอค่ะ นี่ทางเนี่ยพอทางลง นี่เด้เป็นห้อยลงไป
เออมันก็ยังหาลงหวัดไทย
เบิ่งไปน้ำกันนะพี่น้อง ยายรัตไทสกล พามาเลาะ ขึ้นภู ทางถ้ำเทิง เบิ่งวิวไปน้ำกันเด้อ ฝากท่องฝากซ่องยายรัตน์ในเด้อพี่น้อง ยายรัตน์ไทสกล ขึ้นมาขึ้นมาคือฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ยังบ่ได้ฮอดใส่อยู่ <laughs> อยู่ใส่เท้าเอ้ย
จักละลงทางแล้ว
<laughs> หลงทาง <laughs> ห้ามเบ้าหลงไหม ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวมาถ่ายอีกเด้อ ถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง สวัสดีค่ะ